ครับเดี๋ยวตีตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพวกกอหญ้านะครับ เป็นหมายชะโดครับใช้เป็นอ๊อดจั๊มนะครับ ลองดู โดนนะครับ ยกเลย ปลาช่อนใหญ่นะครับ โอ้ย รัดคันเกือบหลุดมือเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งสักครู่ หน้ามืดจัง ครับแป๊บ มาฝั่งนี้นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์โลนะตัวนี้ประมาณ1 โลนะครับ กัดอ๊อดจั๊มนะครับอ๊อดจั๊มสีเขียว ครับเต็มเต็ม2เงี้ยงนะครับ ตีไปเห็นขยับออกมาจากชายผักนะครับ กัดอยู่กลางคลองเลยครับผม ตรงนี้เป็นหมายคลองนะครับคลองธรรมชาติคลองใหญ่เลยครับ ฝั่งนู้นมันจะเป็นพวกกอหญ้านะครับผักกระฉูดนะครับ หน้ามีตัวครับ ครับฝากไปด้วยนะครับอ๊อดจั๊ม จากค่ายจั๊มนะครับ ครับใบนับเป็นหนึ่งครับ กับช่อนไซโลนะครับตัวนี้ สุดยอดมากครับผม